โอ้โหครับสวัสดีครับ ก็ นี่คือ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Surf Fishing Channel นะครับโดยผม แอดมินตุ้ยแห่งกลุ่ม Surf Fishing อันดามันกระบี่นะครับก็วันนี้ก็ มาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับโดยเดี๋ยว จะมีไต่ชื่อดังแห่งกระบี่มาด้วยนะครับตอนนี้รอเขาอยู่นะครับ ก็เพื่อนมาทั้งทีเพื่อนบอกอยากปวดแขนเราก็เลยจะจัดให้นะครับ วันนี้ก็มาอ่อยรอเพื่อนไว้ก่อนนะครับให้ปลาเข้าเพื่อนมาจะได้ สนุกสนานนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมแล้วกันอาจจะไม่ค่อยเห็นบ้างนะมันมืดนะ โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ นี่ครับตอนนี้ไต่ชื่อดังแห่งกระบี่ครับผมแห่งคลองย่านบ้า โดนอะไรวะ มึงโหนเลย นี่ครับไต่ชื่อดัง แห่งคลองย่านบ้าครับผม มาแล้วแต่หนึ่งเรือผุนะครับ ที่เขาเรียกกัน โคตรเท่ โคตรเท่นะครับ นี่ก็เปิดแฟลชด้วยครับไม่ไม่เปิดแฟลชมองไม่เห็นนะ เออตั้งมึงล้างคันเลยตั้งล้างเลย เออโหนมาเลย คันเบาปะ ครับ อ๋อมีเช็ดน้ำยัดเตอร์ แม่งไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย นี่ครับโอ้โหเดินตาม สวาย สวายป่ะ สวายใหญ่เลย
เกี่ยวหาง
ไม่ใหญ่หรอกมั้งอะไรมันนี่ เดี๋ยวมือถือตกน้ำด้วย แล้วก็ ให้มันลอยก่อนให้หัวมันลอยหัวมันลอยงัดไว้งัดไว้งัดไว้ งัดไว้ให้หัวลอยงัดไว้งัดไว้ก่อน มาแล้วครับผม อ่ะ ดึงปลาเลย
เกี่ยว
อู้ทุเรศป่ะ
เกี่ยว
แม่งก็ตาแดง ไม่จะวางงั้น ว่าวางนี่นี่นี่เออวางกัน มานะชูให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูหน่อย ให้ติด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 อะไรวะ อ๋อ โอเค งัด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  งัดงัด ฮะ มาแล้ว ไม่ได้หัวไม่ขึ้นเว้ย
ปรับเบรกอันนี้ไม่ได้นะพี่
เป็นเกียรติเป็นสีแล้วมึงตัวนี้มาถึงกรุงเทพนะ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องรีบหนึ่งไม่ต้องรีบ มันยังมีอีกยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด เออเดินถอย โอ้โห เหี้ยเอ้ย หัวมันไม่ขึ้นไง ก๊อกสามแล้วก๊อกสามแล้ว ไซส์ดีเลย เบรกเด้าอ่ะ แต่ถ้าเด้าเลยเด้าเลยเด้าเลยเด้า <coughs> เชี่ยใหญ่ด้วยนะ
เข้า
กูถ่ายแล้ว
ปรับเบรกมาได้ มองไม่เห็นเลยพี่
โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมจุดนี้ไซส์ไซส์ใหญ่แล้วตัวนี้
สมเกอ
ช่วยกูสิช่วยกูช่วยกู เออ มาแล้วครับหนึ่งตัว เอาเอาออกเอาปลดฟรีสปูนมาก่อน เออพอเอาเอาออก
ใช่เหรอ
ช่วยนะ
บอกแล้วมันเกี่ยวมาด้วยก็พูดอยู่
โอ้คุณนึกว่าติดป่าเดี๋ยวกูดึงได้ปะเนี่ย นะ
ปล่อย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 สายไปก่อนพี่ปล่อยเปิดหน้าลอกไป
ม้วนเลยม้วนสายสปินเลย ม้วนสายสปินให้หน่อยไหม
ไม่อยากให้กูม้วน ม้วนให้มันหน่อยม้วนให้มันหน่อย ม้วนให้มันหน่อย ติดอันไหนบนหรือล่าง บนหรือล่างดิ ไม่เห็น เอาท้าตายกูดิไปเร็วเร็ว มาท้าตายกูดิ นี่นี่นี่ วัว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  เออเอาวัวเลยเออ เอาเลยเอาเลย ใหญ่ของพี่เลย
เหมือนกัน เออ
ตัวใหญ่ของพี่วะ ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ถ่ายอยู่เอาถ่ายคลิปอยู่มันไปตัดเสียงออกให้มันหน่อย
อืม
โอ้เกี่ยวนี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเหลือหรือโดนโดนไหมโทษโทษ เกี่ยวแล้ว
เอาใครจะถ่ายรูปก็ถ่าย
นี่ต้องวางนี่นี่วางได้ไหม
นี่ฝนตก
ถ่ายที่ผายเลยเนี่ย
ลูก ลูกปลาบึก
นี่ครับ เห็นแบบไม่รู้นะ อันนี้ สวายหรือบึกก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ นะครับ ผมเอามือป้องแสงหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้เห็น ปกติก็อาจจะปลาทะเลครับอันนี้มามาโดนปลา ปลาน้ำจืดสักนิดนึงนะฮะ ท่าจะหล่อๆนิดนึง บึกหรือหวายอ่ะ อ๋อไอสัตว์มีเช็คคันนี่ เดี๋ยวไปเอาสวิงให้มันก่อน วันนี้เราไม่ค่อยเน้นปลาเราเน้นนั่งคุยกันมากกว่านะครับเพราะว่า เราไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วนะ นี่จับอย่างนี้เนี่ยเวลาปลาเนี่ยเนี่ย จบมึงก็ไม่ต้องไอ้นั่นมา นี่ครับ สายหนึ่งผู้รูปหล่อของผมโอ เค เชี่ยใหญ่อยู่เว้ย หนึ่งไม่ต้องโหนมากหนึ่งไม่ต้องโหนมาก ล้างไว้โหนมากโหนมาก ออกอีกแล้ว โอ้โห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 ดูคันโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเย็ดแค่โอ้โหโอ้โห ไงอยากโดนไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ต้องรีบอ่ะไม่ต้องรีบหรอก สามนาทีกว่าแล้วครับ ความรู้สึกเป็นไงครับความรู้สึก ฮะ
เมื่อย
อยากโดนไม่ใช่เหรอฮะอยากโดนไม่ใช่เหรอ ผมถือสวิงรอแล้ว มันอยู่ระยะประมาณ สามสี่ เมตรเนี่ย มันไม่เข้า มาแล้วนะครับ งัดดิมึงอย่าไปอย่างนั้นมึงงัดดิ งัดขึ้นงัดขึ้น ให้หัวมันลอย โอ้โหรอบกูมันไม่มีเบรกเลย ใหญ่ปะ กูว่าใหญ่นะ
น่าจะใหญ่
อ๋อ มาแล้วไปไหนเล่ามานี่ดิโอ้โถ เย็ดเค ไอ้เหี้ยโคตรรัก
เอ็น เอ็น
อยู่โน่น นี่นะครับ อาบึกนะครับ
โอ้
เอาเอาออก
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยตัวนี้มีสา
ใหญ่นะตัวนี้ใหญ่กว่านี้
ตัวนี้ใหญ่นะครับ
ใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่นะดูนะครับติดปากนะครับแน่นอน นะ โอเค ถ่ายรูป ครับก็ จบไปแล้วนะครับกับทริปเอ่อ เพื่อนพา ไต่หนึ่งแห่งคลองย่านสบ้าไป ปวดแขน นะ ก็เพื่อนมาแล้วก็อยากปวดแขนแล้วก็เลยจัดให้นะครับผม บึกป่ะ เอ็นมันไม่รู้ โอ้กูนี่ทุกอย่างเลยเนี่ย เพื่อนมาก็คือเพื่อนมาแล้วก็เลยจัดให้นะครับ พาไปปวดแขนคือเมื่อก่อนไต่หนึ่งแกอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็มาตกปลาที่บึงนี้ด้วยกันบ่อยๆครับ นะ ก็ประมาณนี้ ก็ปวดแขนไปพอดีแกมาธุระนะมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องกลับมา ก็เลย พาปวดแขนนิดนึงนะครับ ถ้าไงฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับช่องเสือฟัด Fishing Channel นะครับแล้วก็ เอ่อกลุ่มเสือฟัด Fishing อันดามันกระบี่นะครับใน Facebook นะครับ ก็เพจเสือฟัดรัวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ยังดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกไปนะครับวันนี้ก็จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะว่าใช้มือถือถ่ายนะ กล้องตัวนี้มัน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 จะ ไม่ค่อยเห็นไงตอนมืดนะ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน นะกำลังจะขี่เข้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวกลับรถก็เข้าบ้านแล้วก็คลิปหน้าไปไหนเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย โอเค ปิดไฟก่อน ไป โอ้รถเพียบเลยเว้ย ข้างหน้านี่ร้านคาราโอเกะนะเออ ไปเราไป มองซ้ายมองซ้าย โคตรสวยอะ โคตรแจ่ม แจ่มมากขอบอกเลยว่าแจ่มมาก แจ่มมาก โบ๊ะบะเลย โอ<laughs> เคเข้าบ้านแล้ว กัน เข้าบ้านแล้วเด้อ